เรารู้สึกไม่สบายตัว เราก็เลยไปหาหมอรุกยะห์ ทำการรักษา ด้วยสาเหตุเราก็ไม่ได้เจอ ไม่มีสาเหตุของการเจ็บป่วย เช่นไม่ได้ล้มไม่ได้สะดุด ไม่ได้กระทบนู่นกระทบนี่แต่มันเจ็บหาสาเหตุไม่เจอ เราก็เลยไปหาหมอรุกยะห์ ให้ทำการรักษาเรา ด้วยหมอเรียกค่าค่าค่าครูเจ็ดบาท อ่าและก็ หมากพลูจำนวนจำนวนหนึ่ง ถามว่าได้ไหม พี่น้องครับ เมื่อเป็นการรักษาศาสนาไม่ได้ห้าม ไม่ได้ห้ามนะครับ ไม่ได้ห้ามแต่ประการใดนั้นเขาเรียก เจ็ดบาทตัวเขาจะเรียกเจ็ดร้อยก็ไม่ได้ห้าม อ่า นั้นเขาเรียกพลู อะไรวะ อ่า หมากพลูถ้าเขาจะเรียกน้ำผึ้งสักสองขวดก็ก็ไม่ได้ห้ามเหมือนกัน เข้าใจนะครับ การรักษาไม่มีความผิดแต่ประการใด อ่าแต่เราอย่าลืมตั้งต้นอากีดะห์ของเราให้ดี สิ่งที่ให้คุณสิ่งที่ให้โทษฮะกีกัตคืออัลลอฮ์เข้าใจนะครับ อ่าถึงแม้ว่าเราจะพูดด้วยปากว่า ไอ้ลูกบ่าวเราหัวโนเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ยูนุนั่นแหละมันเขกหัวตอนเช้าเนี่ยยังโนอยู่เลย ไม่มีความผิดสิ่งที่เราพูดตาม อ่าสิ่งที่เราพูดตามอาดะตามอัสบาบ อ่าไอ้ตัวเราเจ็บเนี่ยไอ้ตัวนัวทำเสเหตุไม่มีความผิดถ้าเรารู้ว่าไอ้ตัวนู้นทำเสเหตุไม่มีความผิด อ่า แต่สิ่งที่เรายึดที่ทำให้เราป่วยคืออัลลอฮ์ ที่เรายึดว่าลูกเราหัวโน อัลลอฮ์ทำให้เป็นหัวโน แต่ปากนั้นนะ อัสบาบอัสบาบุลอาดีไอ้ยูนุแล้วมันมันเขกหัวลูกเราตั้งแต่เช้าลูกหัวโนเลย เข้าใจนะครับ ต้องแยกแยะระหว่างอัสบาบุลอาดีกับฮะกีกะฮ์ นี่แหละครับถ้าเราเรียนเรามีมะริฟัตชีริกจะไม่เกิดกับเราแน่นอน จะชีริกได้ยังไงเพราะเรารู้จักอัลลอฮ์เป็นอย่างดี จะสองอัฟอานเป็นไปไม่ได้มุสตะฮิลสองกอดรัตเป็นไปไม่ได้มุสตะฮิลเราเรียนมาแล้วนี่เข้าใจนะครับ อ่า เลยไม่ผิดเมื่อเรารู้สึกตัวผิดปกติ ล้มก็ไม่ได้ล้ม คนก็ไม่ได้มาตีหัว ตัวก็ไม่ได้ตกต้นไม้ อ่า แต่มันเจ็บหาสาเหตุไม่เจอ เราก็ไปให้หมอรักษารุกยะรักษาเราไม่มีความผิดนะครับ อ่าไปรักษาได้เลยไม่มีความผิด อ่า อย่าเที่ยวมาแจกชีริกไม่เข้าเรื่องนะ <laughs> ชีริกนะไปไปยึดสิ่งอื่นให้อำนาจเหมือนอัลลอฮ์นะชีริก ถ้ายึดอย่างนั้นคุณไม่ต้องไปหาหมอรุกยะห์ไหม คุณไม่ต้องไปหา ผีสางนางไม้ไหมคุณอยู่บ้านคุณก็ชีริกแล้วถ้าคุณไปยึดว่ายังมีสิ่งอื่นมีอำนาจในการสร้างให้คุณมีคุณมีโทษให้กับคุณได้ อ่าเข้าใจนะ อืม <laughs> เนี่ยเรียนให้ดีนะครับพี่น้องเรียนให้ดีเรียนให้ชัดแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเรื่องศาสนานี้ มันมากศาสนาของเรานี่เยอะวิชาการในศาสนาของเราเยอะจริงๆจากสาเหตุที่เยอะนี่แหละที่รอซูลุลลอฮ์กล่าวว่าอุตลุบุลอิลมะ มินัลมะฮดีอิลัลละฮดี จงแสวงหาความรู้ตั้งแต่ในเปลยันหลุมฝังศพ แสดง ของเราเราหาเรียนขนาดนั้นถามว่าหมดไหมนั่น ไม่หมดหรอกครับ นั่นจะบ่งบอกว่าศาสนาอิสลามนี้เปี่ยมด้วยวิชาการมากด้วยความรู้เต็มด้วย อิลมู สิ่งที่ไม่ชัดอย่าไปฟัตวา สิ่งที่ไม่เคยเรียนอย่าไปโยนสิ่งที่เราไม่รู้ไปให้กับเขาอย่า เรียนก่อนแล้วค่อยว่า อ่า อืม